ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเราก็กลับมาอัปเดต แนวโน้มราคา ทองคำ กันอีกครั้งหนึ่งสำหรับภาพประจำวันนะครับสำหรับภาพรายวัน ก่อนจะไปเข้าเนื้อหาบทวิเคราะห์ทองคำยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่ว่ามีบทวิเคราะห์ใหม่คลิปใหม่ก็จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับ มาเข้าเนื้อหาของ ราคาทองคำสำหรับวันนี้กันดีกว่านะครับ ก็หลังจากในภาพสัปดาห์ที่เราคุยกันนะครับถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูภาพของสัปดาห์เนี่ยสามารถเข้าไปติดตามดูคลิปของแนวโน้มภาพสัปดาห์ได้นะครับเราก็มองว่าราคาเนี่ยมีการเบรกแนวโน้มภาพตรงนี้ออกมานะครับภาพเทรนด์ออกมานะครับ เรามองว่ามีการเบรกออกมานะครับซึ่งเป็นเทรนด์ที่มีการพักตัวลงมาเนี่ยจาก จากการที่ขึ้นมาช่วงสัก สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่ขึ้นมาต่อเนื่องเนี่ยครับก็พักตัวไปตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้ว นะครับ ก็มีการเบรกกลับมาเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับ คนที่ ถือทองนะครับ ขออภัยครับ เป็นสัญญาณที่ดีของคนที่ถือทองนะครับ ก็ตอนนี้นะครับสิ่งที่เรามองกันในภาพรายวันตรงนี้สิ่งที่เรากำลังมองอยู่สำหรับคนที่เทรดรายวันเก็งกำไรกันรายวันเราก็มองอยู่ว่าการเบรกครั้งนี้นะครับการเบรกครั้งนี้เนี่ยมัน มันเบรกมาแล้วมันจะวิ่งเลยนะครับหรือราคาจะพักตัว ลงมาก่อนนะครับการพักตัวลงมาก่อนตอนนี้ถ้าเกิดว่าพักแบบ สมมติกรณีแบบการเบรกแบบนี้แล้วราคาวิ่งแบบแข็งแรงจริงๆนะครับสมมติการเบรกแล้ววิ่งราคาแข็งแรงจริงๆอาจจะมีการพักลงมาแถวนี้ครับ นะตรงนี้ซึ่งในภาพสัปดาห์เราได้คุยกันแล้วนะครับสำหรับการพักชุดนี้นะครับอาจจะมีโอกาสการพักชุด คล้ายๆกันบริเวณนี้ได้นะครับอันนี้คือกรณีอาจจะมีการพักก่อนแล้วก็ไปนะครับคือพักแล้วไปนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติราคาแรงมากๆนะครับแรงมากๆคือไปเลยนะครับตอนนี้เป้าหมายที่เรากำลังมองอยู่ใกล้ๆเนี่ยก่อนอาจจะก่อนที่จะมีการพักฐานหรือมีการไซด์เวย์รอบใหญ่ๆเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญ นะครับราคานี้ก็จะเป็นราคาที่ที่ราคามีการทดสอบมีการเทสมาหลายต่อหลายครั้งนะครับในอดีตนะเพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นเป้าหมายที่น่าสนใจนะครับว่าราคาจะมาเอา หนึ่งพัน แปดร้อยหกสิบ เหรียญกันได้ นะครับ อ่าทีนี้แหละสำหรับคนเล่นรายวันอ่ะแล้ว เราจะเอายังไงดีสำหรับ การวิ่งของทองคำเอ้ยจะไปเลยหรือจะพักก่อน นะครับจะไปเลยหรือจะพักก่อนอันนี้คือก็เป็นประเด็นอยู่นะครับ เอาเป็นว่าเราให้แนวรับเมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้ ราคาลงมาทำแนวรับ เอาไว้สำหรับภาพ ของคนคนที่เล่นถ้าเกิดคนเก็บ ถ้าเกิดคนเก็บยาวถือยาวนะครับภาพ day หรืออะไรเงี้ย อาจจะรอราคาพักฐานก่อนแล้วค่อยเข้าว่าตอนนี้มันก็ไกลไปสำหรับคนเล่น day อยู่แล้วนะครับซึ่งอาจจะขึ้นไป test หนึ่งแปดหกศูนย์ก่อนแล้วพักตัวหรืออะไรก็ตามนะครับอันนั้นเป็นภาพยาวนะเพราะนั้นอันนั้นไม่ใช่จังหวะเล่นของ ของคนเล่น day อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดคนเล่น day อยากจะมาเก็งกำไรระยะสั้นก็สามารถเข้ามาเก็บมาเล่นได้เช่นกัน นะครับ นะเอาเป็นว่าสำหรับใครที่ ใครที่เล่นสั้นนะครับใครเล่นสั้นแล้วกันก็มองบริเวณนี้นะครับเก็บภาพกันในรายวันเนี่ยก็มองรับตัวนี้นะครับถ้าหลุดลงมาก็ คาดว่าจะมาเทสแบบนี้นะครับเหมือนที่มันทำมาก่อนหน้านี้นะครับก็อาจจะเป็นลักษณะของการวิ่งลงมาแล้วก็อาจจะพักระยะหนึ่งแล้วก็กลับมานะครับอันนี้คืออดีตที่มันเคยทำนะครับถ้าเราไปมองอดีตของมันเนี่ยก็อาจจะเห็นดู นะครับนี่คือสิ่งที่มันทำนะก่อนหน้านี้นะซึ่งตอนนี้เรากำลังมองภาพเดียวกันว่าอาจจะเกิดขึ้นแบบนี้ด้วยเช่นกัน นะครับซึ่งถ้าในระยะตรงนี้มันก็ถ้าเกิดมันพักนะครับมันก็ใช้อยู่ระยะเวลาประมาณหนึ่งวีคนะครับที่มันพักมาในอดีตเนี่ย หนึ่งวีคกับอีกสองวันโดยประมาณนะครับถ้ามันหลุดตรงนี้ลงมานะครับถ้าหลุดพักนะ อันนี้คือภาพที่มอง เอาไว้นะครับ ว่า มันวิ่งมาเยอะแล้วแหละวิ่งมาเยอะมันตลาดมันวิ่งมันก็ต้องมีพักบ้างใช่ไหมครับแต่ตลาดมันจะไม่ได้ไปแบบตรงๆทื่อๆอย่างเดียว เนาะเพราะฉะนั้นให้ระวังการพักฐานกันสักนิดหนึ่งนะครับให้ระวังการพักฐานอย่าบายกันเพลิน นะแต่สำหรับใครที่ติดเซลล์อยู่นะครับก็จังหวะย่อจังหวะพักนี่แหละเป็นโอกาสที่ดีที่จะช่วยให้คุณ ออกปิดออเดอร์ sell ออกมานะครับ คือจริงๆผมว่าอย่าอย่าเพิ่งไปรีบไปคาดหวังว่าเอ้ยราคาจะพลิกกลับมาลงเลยหรืออะไรเองก็ตามนะครับก็ตอนนี้มันดีกว่านะครับสำหรับ คนเล่นทองคำ นะครับอ่ะก็อันนี้ก็เป็นจังหวะของชั่วโมงที่ดูอยู่ นะแต่ทีนี้อ่ะถ้าสมมุติมันไม่ลงล่ะเอาง่ายๆมันไม่ลงมันขึ้นไปเอาข้างบนก่อน ถ้ามันขึ้นไปเอาข้างบนก่อนล่ะ อ่าตอนนี้เนื่องจากว่าราคาเนี่ยมันมันเพิ่งวิ่งมานะครับแล้วก็ราคายังไม่ได้เซตฐานฐานที่เซตมาในภาพของชั่วโมงมันก็ได้เบรกไปเรือนที่เรียบร้อยแล้ว นะเพราะนั้นเดี๋ยวรอราคาตั้งฐานเพราะนั้นตรงนี้นะจุดนี้อาจจะต้องใช้กลยุทธ์ของ break out เข้ามาช่วยนะครับคือราคาเบรกตรงนี้เข้ามาก็เข้ามาเล่นแล้วก็ค่อยมาเก็บตรงนี้ นะครับแล้วก็เราอาจจะได้ฐานใหม่บริเวณนี้ เราจะได้ฐานใหม่บริเวณนี้นะครับ จริงๆก็ตรงนี้ก็มีฐานเดิมอยู่นะก็มีฐานเดิมก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเพราะนั้นสามารถที่จะ ใช้ตรงนี้ครับเป็น เอส แอล ออกแล้วก็เข้าตรงนี้ได้นะครับคือถ้าเกิดหลุดตรงนี้มาหรือให้ worst case เลยคือราคาแบบราคา break out แนวรับลงมาเนี่ยก็ใช้ เอส แอล ออกก็ไม่ไกลกันนะครับก็เป็นจังหวะที่น่าสะสมออเดอร์เพิ่มน่าจังหวะใครเล่นสั้นนะครับมาเก็บ buy เพิ่มตรงนี้แล้วก็ ลุ้นให้หลุด high ขึ้นมานะครับแต่ถ้าเกิดหลุดก็ cut นะครับราคาใกล้ เอส แอล ดีครับน่าสนใจครับ นะสำหรับขา buy ตรงนี้ใกล้ เอส แอล ครับ นะก็อันนี้ก็ติดตามกันดูว่า ตรงนี้จะเอาอยู่หรือเปล่านะครับก็ เอส แอล เนี่ยครับรับตัวนี้แหละนะ ก็ cut ออกเป้าหมายคือหนึ่งแปดหกศูนย์นะครับเป้าหมายคือหนึ่งแปดหกศูนย์ก็ ใช้ลักษณะการ run trend ขึ้นมาเรื่อยๆครับนะ run trend ขึ้นมาเรื่อยๆเก็บขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็หลุดเมื่อไหร่ก็เก็บนะครับหรือถ้าเกิดขึ้นไปหนึ่งแปดหกศูนย์แล้วปิดก่อนก็ก็ได้นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นกลยุทธ์ของคนเทรดเก็บสั้น นะครับ ในภาพของสี่ชั่วโมง ภาพของสี่ชั่วโมงดูทรงเนี่ยคือทรง คือตอนนี้สี่ชั่วโมงถ้าฐานสี่ชั่วโมงจะอยู่ลึกครับนะถ้าฐานสี่ชั่วโมงอยู่ลึกคือคนเล่นคนเล่นภาพสี่ชั่วโมงเนี่ยอาจจะรอ รอยาวๆเลยเหมือนกันนะครับนะรอยาวๆเลยเหมือนกันอาจจะมาตรงนี้หรือถ้าราคาวิ่งมาอย่างนี้ก็อาจจะขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ค่อยพักฝั่งนี้ก็ได้นะครับอาจจะรอระยะหนึ่งนะช่วงช่วงแถวนี้ นะครับราคาวิ่งมาแล้วก็ผมว่าน่าจะช่วงสัก กลางอาทิตย์หน้า นะครับสภาพของคนเล่นสี่ชั่วโมงอาจจะได้เข้า นะ หรืออาจจะเป็นปลายปลายอาทิตย์ราคากระชากลงมาให้ให้เก็บให้เข้ากันเลยก็ก็ต้องรอดูกันว่าช่วงนี้ก็คือต้นอาทิตย์ถูกไหมครับแต่ผมคิดว่าราคาอาจจะ การขึ้นมันอาจจะยังไม่จบ นะครับผมให้น้ำหนักว่าขึ้นอาจจะยังไม่จบอาจจะยังไปได้อีกหน่อยนึงแล้วก็ทีนี้ค่อยพัก นะครับเพราะว่ามันทำทรง มันทำทรงเหมือนจะจบเหมือนจะจบมันอาจจะมีสะบัดอีกรอบนึงนะครับแล้วก็พักอะไรประมาณนี้ แล้วแต่ว่ายังไงถ้าคนให้เล่นภาพสี่ชั่วโมงคือรอมาเล่นที่ฐานเลยครับ นะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเล่นนะครับคนที่เป็นสี่ชั่วโมงอยากเล่นไปจับภาพชั่วโมงมาเล่นนะครับเก็บสั้นๆ เอส แอล สั้นๆเอา เพราะตอนนี้ราคาทิ้งฐานไปไกลครับ นะสำหรับภาพสี่ชั่วโมง อ่ะ อ่ะก็ สรุปนะครับสรุปว่าถ้าตอนนี้คน run trend นะครับคนอยากจะไล่ราคาจริงๆมาจากภาพชั่วโมงนะครับก็คือจากรับที่ให้แล้วก็เทรนที่ให้ก่อนหน้านี้นะครับภาพสี่ชั่วโมงรอก่อนครับ นะรอราคาพักฐานก่อนแล้วค่อยหาจังหวะเข้าเมื่อใกล้ trend trend line ไกลๆ นะครับในภาพ day ภาพ day ก็ จริงๆเดี๋ยวภาพ day ต้องไปมองกันรายสัปดาห์ละนะครับเพราะว่าภาพจะกว้าง กว้างไปนะครับเอาเป็นว่าในภาพสี่ชั่วโมงกับชั่วโมงก็ตามนี้นะครับก็ลองไปวางแผนปรับกลยุทธ์การเทรดกันดูนะครับแล้วเดี๋ยวใครที่เทรดทองคำไอ้โทษทีครับขออภัยใครที่เทรด cryto ใครที่เทรดค่าเงินนะครับก็ไปติดตามกันในช่อง cryto ครับช่องค่าเงินได้นะครับ นะวันนี้สำหรับภาพของทองคำ ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ขอบคุณครับ